สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาในช่วงกลางเดือนของ iPhone 11 นะครับ ซึ่งก็มีโปรโมชั่นการลดราคาที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ ให้กับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 11 มาใช้งาน ซึ่ง iPhone 11 ปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างขายดีนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าราคาปัจจุบันก็อยู่ในระดับที่หลายคนเข้าถึงได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นเครื่องศูนย์บางช่วงบางโปรโมชั่นนะครับ ราคาก็ลดลงไปเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 ซึ่ง iPhone 11 รุ่นนี้ก็เหมาะที่จะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี ผมขอแนะนำเลยนะครับเป็น iPhone 11 รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 11 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นล็อตผลิตใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ลดราคามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone หรือว่าอยากจะซื้อสินค้าอะไรต้องรีบสั่งซื้อนะครับ ลดราคาวันนี้เป็นวันสุดท้าย วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ มีให้เลือก สอง สี ความจุมี สอง ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิก ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็เพิ่มอีก สองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana ไอ ที นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สอง สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 11 ขายโดยทางร้าน iStudio ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างด้วยนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรีวิวก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ร้านที่ สอง ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างด้วย หรือว่าเราจะมาสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ก็ได้นะครับ ได้ราคาพิเศษ จากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมี สอง สี ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้เป็นเครื่องไทยนะครับสำหรับ iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาล่าสุดลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านในที่อยากจะซื้อเป็นเครื่องไทย วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี เป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีม่วง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee สำหรับราคาเครื่องเปล่าปิดท้ายกันที่ราคาจาก ais นะครับน่าสนใจมากๆสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของทาง ais นะครับไม่ว่าจะใช้แบบรายเดือนหรือว่าใช้แบบเติมเงินอยู่แล้ว แล้วใช้มามากกว่า สาม เดือนขึ้นไปนะครับสามารถซื้อ iPhone 11 ได้ในราคาพิเศษ เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถ้าท่านเป็นลูกค้า ais ซื้อได้ที่ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าของทาง ais นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับมาดูโปรโมชั่นกันว่ามีการเปลี่ยนหรือเปล่านะครับในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ไปเริ่มต้นกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษในช่วงกลางเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สี่พันแปดร้อย ถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ เป็นโปร ดี แท็ก สบายเปย์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยสำหรับลูกค้า ดี แท็ก ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดราคาให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะผ่อนความจุ หกสิบสี่ กิก ผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้แล้วนะครับ ส่วนความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ โปรโมชั่นล่าสุดเลย ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหนึ่งร้อย สำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้า ดี แท็ก แบบรายเดือนนะครับ ใช้งานมา เก้าสิบ วัน ซื้อได้ที่ราคา แปดพันหกร้อย ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ลูกค้า ดี แท็ก ที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ซื้อได้ที่ราคา แปดพันหกร้อย นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 ในช่วงกลางเดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ เป็นของค่าย True Move H iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือก แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือนทุกโปร เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทเหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ New Box Set นะครับ ผลิตปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรล่าสุดนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่ มื่นสามพันห้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ แต่ว่าบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ มีให้เลือก สอง สี ท่านใดที่สนใจจะไปซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เป็นราคาแล้วก็โปรโมชั่นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบราคาของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ